หันหลัง
แล้วนะอย่ามอง อย่ามองเนี่ย แง แงวเอาให้เลยอ่ะ
เริ่มได้ไว้แล้วกติกาคือกิ้งไปนะคะต้องอยู่ในวงนี้วงนี้เลือกได้ทั้งสองฝั่งแล้วแต่เราจะเลือก
อืมต้องอยู่ในเส้นนะนะ
เส้นไม่ใช่วง <laughs> อ่ะเริ่มจาก
เลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่ง
อากี อะไร
ก็คงไม่อยากกินนะคะนั้นๆ
เอาเริ่ม ไปแล้วครับไปแล้วอุ้ยอันนู้นแน่เลยอันแรกแน่ๆได้ไหมไม่ได้ได้ได้ครับอย่างนี้คือทับเส้นได้
ได้เลือกเอาสองฝั่งจะเอาอันไหน
ช็อกโกแลตอ่ะอันนี้
เอาช็อกโกแลตเปิดฝาด้วย
กินก่อนกินก่อน
งับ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 ด้วย
งับคำหนึ่ง อะไรอ่ะ
ได้อะไรได้อะไร
ได้
ได้เงินโอ้โห
นี่ได้เงินไปแล้วนะครับน้องไก่ค่อยๆนะ
ครับ เอ้ยเอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วอันไหนครับ
ค่อยๆนะ
ไป
เอาอันนี้ดีกว่า
อ่าอ่าอ่า
อันนี้
อันนี้มันอร่อย
อ่ะใครต่อไป
อันนี้
แล้ว
ยังไม่เปิดเลย
อืม
โอ้โห
วิตามินซี
แล้วก็
ตัง ตังเหรียญ
ตังเหรียญนะครับไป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 โอ้
ไปเอ้ย
โหอันแรกครับมั้งอันแรกครับมั้ง
อ๋อ
ได้งั้นแหละ
โอ้
เหลืออันเดียวเหลืออันหนึ่งนะคะเหลือฝั่งหนึ่ง
ได้
เปิดเลยเหรอ
เปิดก่อนเปิดให้เขาดูก็ได้ยายแม่ยังไม่กินก็เปิด
อะไรอ่ะมาม่า
ช้างน้อยครับช้างน้อย
เอามาทางหน่อย
ไม่เป็นไรไปแล้ว
ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ
ว้าเหลืออันหนึ่ง
อ้าวเหลือได้
วางแค่นี้
เดียวในช่องนี้อ่ะไม่รู้
อ่ะผมผม
เขาจะรู้ได้ไง
เปิดเอาสิ
อ้าวต้องเปิดแล้วสิ อะไรอ่ะ
เยลลี่นะคะเป็นเยลลี่
โอ้โห มีแต่ของเด็ก
แล้วก็โดนัทที่อยู่ข้างบนกินด้วยนะคะโดนัท
ครับ หนึ่งสองสาม ตกไม่ตกโถโถโฟกดูไปอีกนิดนึงลูกอีกนิดนึง
ไม่ไม่ถึง
ถึงถึงทับเส้นพอดีทับเส้นพอดี
ถึงถึงเลย อ่าพับเส้นมาดูมาดู
อ่ะเลือกเอาจะกินอะไร
เอานี่
ของเองอะไรของเองขนมไม่มี
เปิด ได้ขนม
ขนมอร่อยค่ะ
มา
พี่ฟก
มันก็ต้องเป็นฝั่งนี้นะเกิดเป็นตกสองช่องนั้นก็ไม่ได้อะไรแล้วเนี่ย
อ่ะก็ไม่ได้ถ้าตกไม่ได้เลย
มา
ไม่เอาแล้วไปแรงไปแล้ว
ไม่
ไม่ได้
จะอดกิน
ไปแรงไปแล้ว
เจ้าระวังจะหล่น
ตาน้องไก่
ไป น้องไอ้เก่งว่ะ
เฮ้ย
ไม่ได้
พับไหม
ไม่ทับไม่ทับ
อีกนิดเดียวไป
เอาแค่นี้ก็พอเดี๋ยวอดกิน อดกิน
ได้ไงอ่ะไม่มีแล้ว
มันไม่มีกระป๋องแล้วมันต้องอยู่ทางนี้เนี่ย
คุณย่าก็คุณย่าคุณย่าก็เอาเบาๆนะคะเดี๋ยวคุณย่าอดกิน
เอาย่างตามไปคุณย่า โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อุ้ยยังได้
อันไหน
เหมือนกันอ่ะ
ฝั่งนี้บ้างไหม
อ้าวมันสีอันเดียวกันเลยเนาะ
อืม
ได้แล้วเนี่ย
โดนัทเดียวกัน
มันเป็นช็อกโกแลต
เอาไม่หนูเอาไม่หนูเดียวอ่ะไม่เอา
ไปไปเลยไปไป
ย่าไก่เอาเบาๆ ย่าไก่เอาเบาๆอ่ะ
อ่า
เหลืออันเดียวนะคะเหลือแค่ฝั่งเดียวอ่ะเอาไป
เหลืออันเดียว
เปิด
หนึ่งร้อยบาท
แบงแบงร้อยแบงร้อย
อะไรเนี่ย
เออ
ไป เลือกเอาฝั่งนี้เหรอ เอ้ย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 
อลิมครับอลิมอีกแล้วพี่น้อง
ลุย พี่น้ำ
อ่ะพี่โฟก
อดเลย เอากระป๋องมา ลุยหกโอ้โห
โอ้โห กลัวอดกิน
อ้าวได้ได้ได้เอาอันนี้เลยเล็งอยู่
ไม่ได้เหรอ เล็งอันนี้เลยไง
มันทับเปล่า
ไม่
ว้าย
อะไรอ่ะ
อะไรเนี่ย
ปงหนิ่ง
เยี่ยมผมว่าเยี่ยมว่ะน้องไทยผมว่าพี่เยี่ยมว่ะ
ไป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 
ว้ายว้ายถอยหลังด้วย โอ้ เด้งกลับ
เอาไปไกลดีกว่าวะ
อ่ะมาดูเมื่อกี้เร็ว ไป
ไปไกลดีกว่ารู้เลยรู้ดูดูดู
เฮ้ย เฮ้ย ได้ว่ะ
ไม่ได้ถอยหลังถอยหลัง
ไม่ได้
ทับหน่อยหนึ่ง
นิดนึงนิดนึงไม่ทับจุด
นิดนึงอ่ะมิลนึงเออครึ่งมิล
ลุ้นลุ้นลุ้น
เอา
ว้ายไม่ถึง
ลุ้น
เอายังไงเอาอันนี้ก็เลยนะนั่นเลยสองอันสามอันเลยนะ
อันนู้นก็ไปไม่ถึง
ก็ไปไม่ถึง
อันนี้ก็จะเลยเอาไงดี
เอาแล้วแต่เอา
ไป ไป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 
เฮ้ยได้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 
เหลือไว้หนูด้วย ได้อะไรจ๊ะ
ไก่จะเอาไปกินหมดแล้วมั้ง
อะไร
ได้ไปสองครั้ง
ฟันผุซะบ้าง มาม่า
มาม่า
อ๋อมาม่าเหรอ
มานะครับไปแล้วนะครับ
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
อันนี้คือการแข่งขันนะ
ถึงไหมครับถึงไหมครับ ถึงวะ
ถึง
อ้าว
โอ้ยอีกแล้ว
อ่าอันนี้แล้วกัน
มามา
มาม่าชักแล้ว
มาม่านะคะกับช็อกโกแลต
เอ้ย
เป่าเป่าเป่า
เฮ้ยเป่าทางนี้ดิ
อ้าว
เฮ้ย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 เอาไปเอาไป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 
ได้ โอ้ยเก่งมากเลย เฮ้ยเฮ้ย
ว้า
เอาไปกินด้วยนะคะ เอานู่นดีกว่าเว้ย
อะไรไม่ถึงแล้วพี่
เออเฮ้ยทำไมมัน
น่ะ
คิดว่าถึงไหม
เอายาวแค่ตรงนี้ยาวอ่ะตรงนี้หมอไม่ถึง
ไม่ถึง
โอ้
โอ้ย
โอ้
ไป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 
แค่นั้น
ก็ไก่นะไป
อ่ะ
แย่ไปแล้ว ไปแล้วไปไม่ไปไกล
โอ้โหเลยได้เลย
ไม่ถึง
มันจะไกลไปเนาะมันจะท่อนะ
มันจะท่อ
ตรงนี้ก็จะเลยตรงนั้นก็จะ
เลยเลย
อะไรอ่ะ
เลยเฉยพี่โป๊ะพี่ไก่
ขนาดค่อยแล้วนะ เอาหนึ่งสองสาม เฮ้ยได้ว่ะ
ไก่อยู่เฉยดิไก่อย่า
ได้ว่ะได้
ไม่ได้ไม่ได้
ได้
ไม่ได้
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 อีแม่จ้า
มีแค่เนี้ยเนี่ยก็อยู่อยู่แค่
มางั้นเดี๋ยวสอบ
อ้าว ได้ไง
เรียงกันไปเลยอย่างนี้เลย
เออเออ
อันนี้ล่ะนี่แค่นี้นะ
อ่าใช่
อ่ะมันจะได้ไปไกลๆเนาะ
อ่าไป
ไปนะครับ
เฮ้ยได้ว่ะ
นั่นแน่เห็นไหมบอกแล้วเรียงไปเป็นอย่างนี้เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่งกลับด้วย
ไก่เอาไว้ให้หนูอยากอยากอยากเอาไว้
เออเอาไปถึงไปถึงไปถึงมันย้อนกลับ
มันย้อนกลับหนึ่งสองสาม
นั่นแน่เป็นไง
ว้าย
ไม่ได้
เอ๊ะเป็นได้ไงอ่ะโอ้มัน
มามา
ขอบอันนี้มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูดันไปอย่างนี้เลยมันจะขวางอย่างนี้เลยได้ทั้งสองฝั่งเลย
โอ้ลองดิเอาทำไงวะนะ
โชว์ขิงเกินแล้ว
จะเจอ ไปไปไป
เนี่ยเนี่ยดูดู
ไปไปไปขอขอ
ไปเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยหยุดหยุดดิหยุดดิ
อ่าไม่ได้ไม่ได้นะครับ
หนึ่งสองสาม
ไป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 เลยไป
เฮ้ยได้ว่ะ
ได้ว่ะได้ว่ะ
ดูนี่อะไรเอาเปิดโชว์ก่อน
เฮ้ย
มาโชว์กล้องก่อนตรงนู้นไม่เห็น
อะไรอ่ะ
แล้วไอ้สองอันนี้น่ะคืออะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
โอ้
เลิกแล้ว
เออก็พอละไม่เอาละ ก็ได้รางวัลใหญ่แล้วผมไม่เอาแล้วอันนี้